ทักทายจากนอร์เวย์เด้อจ้าเด้อ ทักทายเวลาเที่ยงในนอร์เวย์ เวลาเที่ยงก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องแสงแดดกำลังจะเริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นนิดหน่อย สาวชมพู่แบ่งปันความหนาวมาฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ เมืองไทยเราตอนนี้ก็คือสิหนาวคือกันเนาะจ้ะ ขอสาวชมพู่ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ให้ทุกคนบ่เจ็บไข้ได้ป่วย โอ้ย สาวชมพู่หนาวหลายจ้ะ ควันออกปากเลยเว้าเนี่ยจ้ะ ว่าแม่นต้มน้ำอยู่ในกาน้ำร้อนพู้นล่ะพี่น้องควันออกปากนะตอนนี้จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ขาวไปทั่วเมืองจั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้หิมะเบรกบ่ตกจ้ะ เดี๋ยวสิตกอีกเที่ยหนึ่งอีกสี่ห้ามื้อสิลงมาอีกจ้ะ มื้อนี้อุณหภูมิบ้านสาวชมพู่ก็ลบเจ็ดองศาจ้ะพี่น้อง สาวชมพู่เอาภาพบรรยากาศมาฝาก แดดกำลังขึ้นจ้ะนะจ้ะ หน้าหนาวอยู่นี่ก็สิเงียบเหงาจักหน่อยจั่งซี้ล่ะจ้า